ครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็นไม้เท้าขาเดียวนะครับ แบบพับได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะปรับระดับได้ทั้งหมด 5 ระดับนะครับ วิธีการปรับระดับนะครับเราคลายตัวนี้เรากดปุ่มนะเลื่อนขึ้นได้เลย นะครับ ว่าเราต้องการระดับไหน แบบนี้นะครับ กดปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ปรับความสูง วิธีการพับเก็บนะครับ ดึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางยืดนะครับ ดึงแล้วก็พับ นะครับ พับเก็บ ใส่กระเป๋าพกพาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสายห้อยแขนหรือว่าเอาไว้ห้อยตามตะปูนะครับ วิธีการกางลูกค้าปล่อยได้เลย แบบนี้ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ